โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้จะมาสุ่มกิจกรรมนี้เลยวงล้อโชคชะตาลดสูงสุดเก้าเพชรนะครับก็คือวงล้อที่ลดสูงสุดเก้าเพชรนั่นเองทุกคนจะรู้กันว่ามันเล่นยังไงนะครับผมก็กิจกรรมนี้ก็วันที่เก้าตุลาถึงสิบหกตุลาคมเลยนะครับผมเพชร Free Fire ลดราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรจากสามร้อยบาทเหลือเก้าสิบเก้าบาทรอเวลาเปิดขายทุกคนมาซื้อกันเลยใช้เพียง ยู ดี เท่านั้นซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคนเพชรเข้าแล้วได้จริงๆลดราคาวันละหนึ่งรอบเท่านั้นเว็บ Nookerzone รับเติมเพชร Free Fire ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire ขายเพียบงบน้อยหลักร้อยก็มีสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหา Nookerzone ได้เลยก็นี่นะครับกิจกรรมก็เป็นประมาณนี้เลยเผื่อใครยังไม่รู้นะก็คือเราจะสุ่มไปเรื่อยๆกว่าจะได้เก้าเพชรหรือว่าได้ส่วนลดต่างๆอะไรคือกิจกรรมนี้มันคุ้มสุดๆแล้วนะครับผมแบบว่าแบบมันลดสูงสุดคือแบบโคตรคุ้มอ่ะบอกเลย คุ้มไม่คุ้มยังไงก็คุ้มอ่ะทุกคนบอกเลยว่าของในนี้ก็โคตรดีเลยก็จะมีชุดเออนี่เลยชุดแรก แพ็คอันนี้แล้วก็อันนี้เลยที่ทุกคนรอคอยที่ทุกคนอยากได้กันเนี่ยเห็นว่ามันเท่ๆเลยเนี่ยแล้วก็อันนี้คืออะไรชุดใหม่หรือเปล่าหรือชุดเก่าไม่รู้แต่ว่าเอ้ย ด้านหลังแม่งเท่ว่ะเนี่ยเออทรงผมแดง รองเท้าอะไรไม่รู้โอเคอันนี้คือชุดของผู้หญิงข้างหลังเป็นแบบเนี้ยเออเท่อยู่เนาะเอาดี ถ้าได้เก้าเพชรนี่จะจัดเลยอ่ะเออ เนี่ยอันนี้ชุดบูย่าอ่ะรองเท้าบูย่าอะไรเป็นเซตเลยวะทุกคนอันนี้เอ้ยอะไรวะชุดใหม่อีกเหรอ ชุดใหม่ชุดเก่าวะไม่รู้อ่ะน่าชุดใหม่นะ นี่อ่ะข้างหลังก็เท่นะของผู้หญิงก็มี อันนี้คือกางเกงอะไรเอ้ยกางเกงยีนเออเท่ว่ะ อันนี้ก็มีว่ะนี่ก็มีนี่ด้วยนะคนเนี่ยมันมันเป็นเหมือนแบบเสื้ออ่าเหมือนเสื้อนักแข่งนะทุกคนคือแบบใส่เท่ๆได้เลยแบบเชิงตึงอ่ะตัวเชิงตึงอะไรเงี้ยเอาไปใส่ทำโครงทำคลิปนะก็มีท่านี้ด้วยนะท่าโกรธนะแล้วก็ไอซ์วอเออของนี้ทุกคนก็มาดูกันได้นะว่ามีอะไรบ้างนะซึ่งในคลิปนี้ผมยังไม่ได้หมุนเลยว่าจะได้กี่เพชรนะ โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปสุ่มไปหมุนกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนยังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆนะในคลิปนี้ผมพี่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะครับผมมาดูกันว่าผมจะหมดสักกี่เพชรไม่ได้ดิจะพูดแบบนี้ไม่ได้ ผมจะตั้งงบสักประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เพชรแล้วกันมาดูกันว่าเราจะได้เก้าเพชรไหมจะได้ชุดอะไรบ้างในงบห้าร้อยหกร้อยเพชรนะอันนี้ก็ถ้าเราได้ส่วนลดก็แล้วแต่ทุกคนจะซื้อเลยนะเรามาดูกันว่างบประมาณนี้จะได้สักกี่ชุดนะครับทุกคนนะบอกเลยว่ายังไงมันก็คุ้มน่ะเออดูล็อตแรกของผมมันมีชุดนี้แล้วอ่ะถ้าผมสุ่มมาได้เก้าเพชรก็น่าจะดวงดีจะจัดเลยเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยไป ยังไงเก้าเพชรมาโอ้ยเลยแล้วเฮ้ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาดีลดโคตรเยอะเลยนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ธรรมดา ซึ่งเราสามารถซื้อของแบบราคาถูกๆแล้วก็ไปเอาเก้าเพชรได้นะแต่ว่าผมอยากจะจัดเลยแล้วกันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรมันมันถูกๆอยู่แล้วอ่ะทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรเองนะไปตัวอันนี้ต้องเก้าเพชรแล้วล่ะเก้าเพชร โอ้โหเลยอีกแล้ว เกือบได้แต่ไม่ได้อันนี้เราต้องจัดของราคาถูกเว้ย โอเคเอ้ยกางเกงอะไรเอ้ยได้เท่าวันเฉยเลยไปตัวนะทุกคน ไม่รอช้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาอะไรเอาของถูกๆแล้วกัน ไปตัวเก้าเพชรเก้าเพชรเก้าเพชร โอ้โหไม่ได้เก้าเพชรอะไรวะรีรีรีเราซื้ออันนี้แล้วกัน โอเค นี่กล่องปืนไปต่อเก้าเพชรต้องมาแล้วเก้าเพชรเก้าเพชรสวย สวยจัดเก้าเพชรโอเคจากชุดนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนมันมีชุดเดียวให้ผมเลือกหรือว่าเราจะ refresh วะ ถ้า refresh จะได้ชุดอะไรวะอยากได้ชุดนี้อ่ะลอง refresh ดู นี่อ่ะมาแล้วมาแล้วนี่ชุดนี้เออเก้าเพชรดีสวยสวยคุ้มว่ะคุ้มคุ้มนะทุกคนคุ้มไม่คุ้มก็ดูเอาเก้าเพชรแล้ว โอเค เราสามารถสุ่มต่อไปได้อีกนะแต่ว่าอันนี้มันไม่มีเก้าเพชรแล้วล่ะเราต้องซื้อของที่ราคาถูกๆเว้ยซื้อของราคาถูกๆนั่นเองนะครับทุกคน เนี่ยเก้าเพชรต้องมาแล้วปะเก้าเพชรต้องมาแล้วปะ เก้าเพชรเอ้า โอ้โหเลยได้ไงวะนิดเดียวเองอ่ะเออ เลยได้ไงอ่ะ อันนี้ซื้ออะไรได้บ้างซื้อนี้แล้วกันนะเออ เก้าเพชรเก้าเพชรอีกสักเก้าเพชร โอเคตอนนี้งบผมประมาณสี่ร้อยเพชรแล้วนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาอะไรดีแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้หมดไปประมาณสี่ร้อยกว่าเพชรนะประมาณนั้นแหละเนี่ยไอวอลได้นะ เอ้าไม่เก้าเพชรอ่ะแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สวยอยู่นะ ลดเยอะสุดๆแล้วแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาอะไรดี เนี่ยมาแล้วเนี่ย นี่สี่สิบสี่เพชรเองทุกคนคุ้มๆเลย เก้าเพชรมาขอเก้าเพชรสักครั้ง โอ้โหถ้าได้เก้าเพชรนะบอกเลยน่าจะคุ้มจัดเลยอะ แพงจังวะไม่เป็นไรกระทะยังพอใช้ได้ หมดไปประมาณหกร้อยกว่าเพชรแล้วทุกคนเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าเพชรผมได้มาโคตรเยอะนะครับทุกคนเนี่ยได้เซตนี้นะเนี่ยเซตนี้หนึ่งเซต แล้วก็เซตนี้อีกหนึ่งเซตนะครับผมแล้วก็เสื้ออันนี้นะเนี่ยได้ประมาณนี้เลยนะบอกเลยคุ้มจัดอ่ะเออคุ้มยังไงก็คุ้มอ่ะทุกคนถ้าเล่นไปเรื่อยประมาณพันเพชรน่าจะได้หมดเลยปะ ประมาณเนี่ยน่าจะได้เซตทุกเซตหมดเลยปะแต่ว่าเราอาจจะแบบใช้แบบซื้อของราคาถูกๆไม่ได้นะเพราะว่ามันมันจะหมดไปเรื่อยๆไงเออ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้อันนี้มานะในงบกี่เพชรไว้เดี๋ยวขอคำนวณก่อนแป๊บนึง เนี่ยผมได้เซตพวกนี้มาทุกคนเนี่ยประมาณเนี่ยในงบห้าร้อยสามสิบแปดเพชรเองนะคือมันคุ้มไหมคุ้มจัดๆเลยห้าร้อยกว่าเพชรได้ได้มาอ่าสองเซตแล้วก็เสื้ออันนี้เนี่ยเสื้อตึงๆหนึ่งตัวเนี่ย เนี่ยได้หัวนี้มาเช่าด้วยทุกคนเออโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บอกเลยคุ้มๆครับผมไปจัดกันได้เลยนะสำหรับกิจกรรมนี้คือไม่ได้มาบ่อยๆนะแบบนี้นะโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม